แมวทุกตัว
ไม่เหมือนกัน
เหมือนจะธรรมดา แต่แตกต่างเฉพาะตัว
เหมือนจริง แต่จริงๆแค่ชอบไม่เหมือนใคร
เหมือนจะเรียบร้อย แต่ซนกว่าใครเพื่อน ก็เหมือนกับ
ก็เหมือนกับ
JINNY ที่คิดตัง
JINNY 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 JINNY
เพราะเราอยากดูแลและให้คุณค่าในแบบที่เขาเป็น
น้องแมวกิน JINNY น้องแมวจะ happy
รสชาติมีหลากหลายกินอันไหนก็โดนใจ
เลิกแพ้เลิกงอแงเลิกซึมมุดสดใส
เมียเมียมีความสุขให้ JINNY ดูแลได้เปล่า
JINNY JINNY เข้าใจน้องแมว JINNY รักน้องแมวในแบบที่เขาเป็น
JINNY รักแมวในแบบที่เป็น
JINNY รักน้องแมวในแบบที่เขาเป็น